ค่ะ วิธีการตั้งค่าการซูมบนหน้าปัจจุบันของคุณนะคะ ใช้ตัวเลือกการซูมในเครื่องมือ เพื่อทำให้ทุกอย่างบนหน้าใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง คลิกเลือกไอคอนเครื่องมือบนแถบเครื่องมือเบราว์เซอร์นะคะ จากนั้นให้เลือกตรงซูมนะคะ ดูตรงซูมตรงด้านนี้ คลิกเครื่องหมายบวก ตรงด้านขวามือนะคะ ทำให้ทุกอย่างในหน้าใหญ่ขึ้น คุณสามารถใช้แป้นพิมพ์ทางลัดก็คือ Control และก็บวก หรือว่า คลิกลบ ทำให้ขนาดเล็กลง คุณยังสามารถใช้แป้นพิมพ์นะคะ Control แล้วก็ลบ ได้ด้วยนะคะ เมื่อต้องการเข้าหมวดเต็มหน้าจอ ให้คลิกตรงกล่องสี่เหลี่ยม ด้านขวาสุดนะคะ คุณก็สามารถใช้แป้นพิมพ์ลัดได้ก็คือ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ เครื่องหมายคำถาม ชิป แล้วก็ F นะคะ ถ้าคุณกำลังใช้งาน Chrome โอ เอส คุณสามารถคลิกเลือกกล่องตรงด้านนี้นะคะ ที่ด้านบนของแป้นพิมพ์ของคุณได้ด้วย